สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะจะเป็นการแสดงโชว์ phonics ของเด็กจิ๋วเองค่ะ ขอเชิญเด็กจิ๋วค่ะ
ขอเชิญตัวเองเหรอคะ
phonics ก็คือเราจะทำท่าตามตัวอักษรที่คนเขาขานมาให้เราค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ phonics คือการออกเสียงภาษาอังกฤษค่ะ
ใช่ค่ะ
ตามตัวอักษรค่ะ
ใช่ค่ะ
เช่นอ่ะ A
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ทำไมการคันนะลูกมดกัดเหรอคะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
อ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อ่ะแอนกัดเหรออย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
เอ๊ะ
อ่ะแล้วถ้า B ล่ะคะ
เอ๊ะ เบเบ ต้องมีต้องมีทางเบ
อ๋อเบอร์เบสบอ
เบ
ล
เบ
ใช่ไหม
เบ เบ
อ๋อ
อ๋อ
เริ่มตัวแรก
C
C กับ K ก็เหมือนกันเลยค่ะ
แล้วทำไมไปหนีบอะคะวางไว้ค่ะ
นี่นี่ไมโครโฟนไม่คุณ
ไม่ก็พูดไม่ไม่ไหว
เอาฝากไว้ที่ป้าก่อนค่ะไมโครโฟน
C กับ K นะคะ
อ๋ออ่ะตัว S ค่ะ นะ ฮะ
อ๋อ snake ไงงูเลื้อย
อ๋ออ่ะ U
นะ U
U
เออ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 
เอออะไรอ่ะ
เออเออกลางกลางลมเออ
อ๋อ
อ๋
เออ
umbrella อ๋อกลางร่ม
อ
เออ
อ๋อเออ
เออ เออ
จริงเหรอ อ่ะครับบนตัวต่อไปค่ะ
T แล้วหันหัวไปมาทำไมคะ
อืม
turn เหรอหรืออะไรใช่ไหมคะ
แล้วไอ้ท่าที่
ที่ช่วยสอนมัน
เอาไว้ทำอะไรแคมูลคะมันต้องมีท่าด้วยค่ะ
ให้เขาจำได้มั้ง
จริงเหรอ
ใช่
ถ้าไม่มีท่าจำไม่ได้เหรอคะลูก
อ่ะ D
เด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 
อ๋อเดินคือเดินเดินอ๋อ
drum ไม่ใช่เข้าใจว่า
เด
drum ตีกลองใช่ไหม
เด เดเด
อ๋อ อ่า H ฮะ
เฮอร์รี่อ่ะ
วิ่งแล้วเหนื่อยไง
หอบ หอบอ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่แล้ว H อะไรแคมูล
L H เหรอ H ไม่รู้
ข้อ
L
เลย
L
ห้าถอยใจเหรอ
L L
L
L
L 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 L
เหรอ
ล่ะคืออะไรอ่ะ
เลียเหรอ
เลีย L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 
lick lick เลีย
เห รอ
L L
อ๋อถ้า L เสร็จแล้วก็ต้อง
อันนี้ รู้ไหมทำไมถึงทำท่าเลียเลียเพราะว่าอันนี้มันเป็นลูกอมไง
เอาเหรออ่ะตัว R สิ
เออ
Y
เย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  เย
เยอะคืออะไรอ่ะและไอ้ท่านี้คืออะไรคะ
เย เย ตักตักโยเกิร์ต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 
อ๋
อ๋อเยอะ
เย เย
อ
เย
ตังโยเกิร์ต
เย เยเย
E E
อืม
เอเอเอเนี่ยเอแกะออกคือเอเอ
ต่อไข่
เอเอ
X เหรออ๋อ
อ๋อ
เอ
อ๋อ G
เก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 
เกิดเกิดอะไรคะ
ตัวอะไรลูก
เกเกคนไงเก
หืม
เกเกเก
คนอะไรคะมึง
คนอะไรคะ G
ไม่รู้เก
<laughs> อ่ะ
เอ่อ
โอค่ะโอ
ออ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 อ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ออดอ๋อโอคือออด
โอ้ก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่
on off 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 ออออ
อ๋อ อ่ะตัว R
เอาไป แล้ว
F F
F คืออะไรคะ
คืออะไรอ่ะ
จระเข้ไง
จระเข้มัน F ยังไงคะ
จระเข้อะไรคะ
Flip เหรอหรืออะไร
ไม่รู้ว่า teacher
Flip หรือโฟ
อ๋อฟ็อกโคได
พูดไปช่วยแล้วปอป๋า
อ่ะต่อไปตัว I
อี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 เอเอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
คือตัวอะไร
เอเออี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 
อีกรูอ๋ออีกรู
เออใช่
ไม่ใช่นะตัว X ดีกว่า X
อ๋อกระสือ
ไม่ใช่ตัว X มันต้องออกเสียงว่ากึสกึสนะ
แล้วทำท่าอะไรคะ
เป็นแฟลชไงจะถ่ายรูปแล้วก็เป็น
ถ้าอะไร ชัตเตอร์ป๊าป๊าได้ไง
ชัตเตอร์ที่ไหนดังกระสือกระสือกระสือไม่มีอ่ะ
มันจะอย่างนี้ไง
อ่า
อ๋อเหรออ่ะอ่ะตัว Z Z
ซีบ้าเหรอซีบ้า
หุย
zebra zebra
ห้ามพูดบ้าค่ะ
zebra
อะไรอ่ะ
ผึ้งบินไง
เพิ่งไปเป็นเซีย
ไม่หรอกมันก็ทำเสียงเฉยๆว่าเสียงผึ้ง
อ๋อ นี่มั่นใจไหมครับว่าถูกต้องอะค่ะเด็กจิ๋วฮะ
มั่นใจ
เดี๋ยว teacher มาดูนะ
ค่ะ
teacher ฟอเรสก็เป็นแฟนคลับหนูนะคะ
ฮ่า
เอาตัวนี้ดีกว่าเด็ด J
เจเจ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เจเจ
เฮ้ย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 ยอดจากอะไรคะ
เจลลี่
อ๋อนึกว่าเจ๊เจตริน
อ๋อ
นึกว่าเจ๊เจตรินเต้นใหญ่เลย
เจ
ฮะแคมูล
อ๋อ
นี่แคมูลไปทำทำอะไรลูกกันนี่
เจ เจ
อ๋อทำตัวเป็นเจลลี่อย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
โอ้ยเริ่มจุกแล้วอะ
โอ้ย
จุกเลย
เจเจเจ
M อ่ะ M M
อืม อืมอิ่มไงอืม
อิ่ม
อ๋อ M คืออิ่มเฮ้ย
M คืออิ่มอ่ะอ่ะ N
N
N
อื
N อะไรอ่ะ
ม เครื่องบิน
อ๋อเสียงดังเครื่องบิน
อื
อื
ม
ม
V
วี ขับรถตู้ไงแวน
Van อ๋อโอเค
อืม
แวน
W
กลัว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 จริงๆ
W ทำไมกลัวล่ะลูกไม่ใช่ work เหรอ work
เฮ้ยเดี๋ยวจะไม่กลัวหรอวัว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 
ไม่กลัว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 
ใช่เหรอคะ
teacher สอนแบบนี้
แม่แม่ว่าน้องพิมต้องไปถาม W กับ Q มาใหม่นะมันเหมือนปนกันอยู่ลูก
อ่ะต่อไปสองตัวเลยแบบจิ๋ว S กับ T ค่ะ ฮะ
D O G ทำต่อกัน D O
D D D เออ D O G ใช่ไหม
อ่า
D D D R R G G G dog
อ่า the og dog dog เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราเรียน
อืม
phonics แล้วเอาเสียงเหล่านี้มาต่อกันมันจะเป็นคำ เจอคำที่อ่านไม่ออกก็จะอ่านออก อย่างนี้ค่ะ
เจอเดเจอเดสมมติเราอ่านคำว่า dog ไม่เหรอเราออก
อ่า เราก็ลองสะกดดู
D O J D O J D O J
เหรออ่ามานั่งนี่ก่อนมามาคุณแม่มาแม่มาเข้ากล้องหน่อยค่ะคุณแม่ค่ะแคมูลค่ะมา
dog เออเจ
อันนี้ดีกว่านี้ เอาคำว่า
แคมูล
แคม
นี่จะบอกว่าเด็กจิ๋วมีตัวโทรศัพท์ส่วนตัวแล้วนะคะ
เอาไปเรื่องนู้นละ มีโทรศัพท์ส่วนตัวแล้วค่ะ
โทรได้จริงไหม
เหมือนจริงเป๊ะเลยนะคะ แต่โทรไม่ได้
น้ำหนักก็เหมือนจริงเป๊ะเลยค่ะแต่ข้างในแค่ไม่ใช่
เขามันเป็น mock up
เหมือนของจริงเป๊ะแต่ข้างในแค่ไม่ใช่เป็น mock up ค่ะ
mock up คืออะไรคะ
เอาไว้โชว์หน้าร้านค่ะแล้วลูกค้าก็มาจับจับดู
อ๋อ ใครให้มาคะ
ว่าจะซื้อ น้ำผึ้งค่ะน้ำผึ้งเขาขายโทรศัพท์ไงคะ
อ๋อ เขาก็เลยให้มา
เอ้าไม่ให้เครื่องจริงมาแล้ว
อาบอกว่า ไม่ใช่ก็แม่บอกว่าต้องฝึกเครื่องนี้ให้ใช้ได้ดีก่อนแล้วก็ถ้า
แม่ไม่อนุญาต
ฝึกได้ดีแล้วจริงๆอะถึงค่อยเอาได้
แม่บอกว่าให้รับผิดชอบเนี่ย เครื่องปลอมเนี่ย ให้อย่าให้หาย ห้ามเอาไปทิ้งหายที่ไหน
เออมาหนึ่งเดือนจิ๋วหนึ่งเดือนถ้าหนูพกฮะ
ไม่ไม่ต้องถึงปีค่ะ
เฮ้ย
หนึ่งปี
หนึ่งวันก็ไม่รอดแล้วแคมูล
เฮ้ย หนึ่งเดือนเถอะ
หนึ่งเดือน
อ่าอ่าหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนก็ให้แล้ว
หนึ่งเดือนแล้วจะพิจารณาไม่ใช่ว่าให้เลย เพราะว่าหนูยังเล็กอยู่จะไปเอาโทรศัพท์จริงได้
หนึ่งเดือนแล้วพิจารณาเลย
นี่นี่โมกิอยู่ไหนคะ
โมกิจำโมกิได้ไหมคะ
อยู่ในห้องนอนนี่ปุ่มก็กดได้จริงค่ะ
อี
อืม
อ่า มีการกดได้ แต่จอมันไม่มีจอไม่มีเครื่อง
มันก็ไม่มีปุ่มกดเปิดตรงนี้ด้วยค่ะ
ไม่รุ่นนี้เขาไม่มีปุ่มตรงนี้ ปุ่มก็จะไททัชหมดเลยค่ะลูก
โอเคบ๊ายบาย
เอาไว้สแกนไว้ก็เปิดได้บ๊ายบาย ฮัลโหล